สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
จ.เจตครับวันนี้มาเจอคุณ จ.เจตที่สถานีประชาชนก็อยากถาม ตามความรู้สึกว่ามีความรู้สึกไงครับ เรื่องสื่อวันนี้ที่ได้เปิดโอกาสให้เปิดช่องใหม่
ก็เรื่อยๆฮะก็ดีกว่าไม่มีครับ มีดีกว่าไม่มีฮะ แต่ก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากนะครับ
จะอยู่ในเงื่อนไขของเขาอยู่ใช่ไหมฮะ
ก็คงอยู่ในเงื่อนไขเขาอะแล้วก็ดูแล้วก็เขา ก็พอใจที่เป็นอย่างนี้ด้วยนะ
แล้วคุณ จ.เจตมีอะไรจะฝากประชาชนที่ว่าอยากดูมากที่ว่าโดนปิดกั้นมานานนะคืออัดอั้น
คือ จริงๆ3 เดือนแล้วได้เปิดนี้ผมว่ากำไรนะฟลุกเพราะจริงๆตอนแรกนี่เข้าใจว่าปิดชั่วนิดนิรันดรแล้วด้วยซ้ำไปเปิดนี่ก็ถือว่าฟลุกแล้วนะฮะ ก็จำเอาไว้แค่ว่าอย่าไปคาดหวังว่าจะสามารถพูดอะไรได้มากเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าให้เห็นว่าเรายังอยู่กันก็พอแล้ว ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ที่แบบก็แปลกนะโลกมันพระอาทิตย์ยังไม่ถึงกับขึ้นถึงที่ตะวันตกนะแต่มันกลายเป็นว่า คนเสื้อแดงเนี่ยไปดูสนธิลิ้มเยอะขึ้น แล้วก็กลายเป็นว่าแกนนำเสื้อแดงเองเนี่ยพูด ให้อยู่ในกรอบของการปฏิรูปของคสช.แต่กลายเป็นสนธิลิ้มทองกุลพูด ดิสเครดิตคสช.โลกมันเกือบพระอาทิตย์มันเกือบขึ้นทางทิศตะวันตกแล้วครับนี่แหละสิ่งที่ฝากไว้
มันมีนัยยะอะไรไหมคุณ จ.เจตเพราะว่าผมดูเขาฟังผม รู้สึกส่วนตัวนะผมชอบนะเขาพูดอ่ะ
ก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าเขาจะยกทัพสู้กันนะอย่าเพิ่งไปจินตนาการว่าเด็กป๋าเปรมจะไปลุยกับประยุทธ์นะมันห่างมากเปรมเขา94แล้วไม่ใช่ปี35นะฮะ โอเคมันอาจจะมีลักษณะคล้ายๆกับที่ว่าประยุทธ์ตอนนี้เหมือนกับยุคสุจินดา0143แต่ว่าพลเอกเปรมนะ94นะครับไม่ใช่74เหมือนตอนนั้น ก็ยังไงก็คงพลิกยากนะฮะ ก็แค่ดูเพลินๆแล้วกันดูเพลินๆ
ฝากอะไรเตือนประชาชนหรือว่าให้ข้อคิดประชาชนครับ
ก็ใช้ชีวิตปกติให้มีความสุขครับแค่นั้นเองอย่าเพิ่งไปซีเรียสกับอะไรมากมาย ใช้ชีวิตไปวันๆ
อย่าเชื่อในสิ่งที่เขาเล่ามาใช่ไหมฮะ
มันเยอะมากครับที่ผ่านมาข่าวดีข่าวดีมักไม่จริงจำไว้คนเสื้อแดงนะ
เยอะ ครับ
ข่าวดีมักไม่จริงครับอ๋อแล้วตอนนี้สายเยอะด้วย สายแฝงตัวที่พวกเราเยอะมากเลยผมอาจจะเป็นสายก็ได้คุณอาจจะเป็นสายก็ได้นะฝากเอาไว้ด้วยระวังตัวไว้ด้วย
สายสมร คำถามสุดท้ายครับฝากอะไรให้ท่านนายกครับ
นายกคนไหนฮะ
คนปัจจุบันครับ
เด็กประยุทธ์เหรอ
ครับผม
ไม่ก็ดีแล้วฮะอยู่ๆต่อไปเรื่อยๆชอบอยู่ไปนานๆ
ครับขอบคุณมากครับคุณ จ.เจตครับ
ดีครับ